ต้องบอกผู้ชมว่าขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show นะฮะ กับที่นี่ Speed Channel Thailand ครับ และผมบีม ศรัณยูนะฮะผู้ชมครับในวันนี้รายการของเราจะเจาะลึกคอนเทนต์ดีๆนะฮะคุณผู้ชมไปด้วยกับเรื่องดีๆ สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ซึ่งวันนี้ทางรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปขับขี่พร้อมกัน การขับขี่ครั้งนี้นะคุณผู้ชมครับเป็นการขับขี่สบายๆสไตล์ racer ในยามค่ำคืนนะฮะ ก็เป็นอะไรที่คุณผู้ชมคนไหนที่ชื่นชอบการขับขี่กลางคืนนะฮะก็วันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปสนุกอย่างแน่นอนครับกับกลุ่มที่ชื่อว่า Down Shifter นะครับ Midnight Racing ก็เอาไว้ขับขี่สนุกสนานคุยกันตามภาษาเพื่อนฝูงนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะได้ไปพบปะกันนะรวมถึงอีกหนึ่งช่วงนะฮะจะรีวิวนะครับการ wrap สติกเกอร์ของทางร้าน Speed Wrap นะฮะหรือคุณโอ Speed Wrap ก็ใครที่ชมรายการอยู่แล้วก็อยากจะไปติดสติกเกอร์เนี่ยมีส่วนลดนะฮะมีอะไรโทรหาคุณโอที่ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด ส สอง สี่ สอง สี่ นั่นเองนะครับบอกว่ามาจากทางรายการ Race Show โดยผมบีม ศรัณยูนะครับเอานะฮะในปีนี้จะต้องมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆคุณผู้ชมเสมอฉะนั้นฝากติดตามตลอดปีด้วยนะฮะรวมถึงลูกค้าและสปอนเซอร์ที่อยากจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการ Race Show นะฮะกรุณาโทรมาได้ ศูนย์ แปด สาม ห้า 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 สี่ เก้า นั่นเองนะเอาละครับตอนนี้ชมไฮไลท์ของรายการรวมถึง sponsorship ของเรานะครับและแน่นอนช่วงหน้าไปเที่ยวที่สนามเทพนครก่อนการแข่งขันมีรุ่นอะไรบ้างทั้ง King of Race Truck นะฮะทั้งกระบะทั้งรถเอ่อเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้รถ Eco Car วิ่งเร็วมากนะวิ่งกันอยู่ สิบเอ็ด สิบสอง วิน่ากลัวมากนะฮะขับขับอยู่อย่าไปเฮาเลียนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไปจี้ตูดพวกบริโอน้ำเซ็ตเทอร์โบมโคตรแรงนะนะครับแล้วก็อีกสองช่วงที่ผมจะพาไปตะลุยกันกับรายการ Race Show ครับ
สมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญธนบุรี ขอเชิญศิษย์เก่าทุกท่าน ร่วมงานคืนสู่เหย้า แดงขาวสานสัมพันธ์อัสสัมชัญธนบุรี วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ติดต่อสอบถามเบอร์โทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า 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 ถึง หกสาม ต่อ เจ็ดสองศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด
ล่าสุดนะครับ ผลิตภัณฑ์ในเครือของเลสของเรานะครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คือนี่ครับ Hard Wax ยี่ห้อเลสแมนเช็ดเลยครับลองให้ท่านผู้ชมดู ง่ายๆครับง่ายๆแค่เช็ดลงไปนี่คือความต่างก็คือเนื่องจากตัวยาเนี่ยปกติมีปริมาณของแว็กเนี่ยสูงมากแล้วก็การผสมอะไรก็แล้วแต่อยู่ในกรรมวิธีที่เราควบคุมแล้วเราถึงกล้าการันตีได้ว่าเงาจริงๆแล้วก็หอมจริงๆ ท่านผู้ชมครับ Hard Wax ครับกับผลิตภัณฑ์ที่ดีซื้อวันนี้แถมคนเช็ด เบอร์ด้านล่างครับถ้าสนใจ
ไอ้วุฒิ
ครับ
ไปจ้างพิตตี้มาล้างรถให้พี่ เดี๋ยวพี่จะถ่ายงาน
เดี๋ยวไปดูพิตตี้นิดนึงพิตตี้พิตตี้พิตตี้ ท่านผู้ชมครับเลสแมนพรีเมียมแชมพูเงางามกว่าที่คิดครับ
เลสแมนซุปเปอร์คาร์พรีเมียมแชมพูพิเศษจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อย บาท ขายเพียง เจ็ดร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด
เอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ของรายการ Race Show เราอยู่ที่ร้านพรหมนิมิตนะฮะกับพี่โต้งกนกเทพของเราสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
หรือว่าคุณโต้งพรหมนิมิตนะฮะคุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับนอกจากรายการ Race Show ของเราแล้วคุณโต้งนี่มีไปออกช่องห้าด้วยนะฮะแล้วมีไปออกรายการอะไรครับ
อ๋อครับครับ มีกระบี่มือหนึ่งอีกอันนะช่องเจ็ด
กระบี่มือหนึ่งช่องเจ็ดนะฮะโกอินเตอร์นะฮะเดี๋ยวรู้สึกว่าเดี๋ยวรู้สึกที่ที่อเมริที่อเมริกาติดต่อมาด้วย
โอ้โหอืมเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิมอยู่ฮะ ติดต่อไปไหนฮะ
เอ่อเป็นเล่นฮอลลีวูด
โอ้
แป้งเย็น
แป้งเย็น
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีเคสพี่โต้งเคสนี้เขาเรียกว่าแม็กแตกนี่นา
ครับ อันยับเยิน
นะฮะดุ้งเห็นเห็นและแตกนี่ท่าทางลงหลุมมาอย่างแรง
ใช่ครับ
อืม
แหว่งไปเลย
อย่างนี้นี่เกิดจากสาเหตุอะไร
อันนี้ก็ขับเออขับรถแล้วก็พลาดไปฮะ
เหรอ
อาจจะเหล่สาวมั้ง
เลสาวตกหลุม
ตกหลุมรัก
อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยซ่อมโดยการยังไงฮะวิธีกรรมวิธีของเรา
อันนี้ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะดัดให้เข้ารูปแล้วเราก็เชื่อมขึ้นมาใหม่
เชื่อม
ครับ แล้วก็ไปแต่ง
แล้วก็แต่งให้สวยเหมือนเดิม
ใช่ครับ
อย่างนี้คุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราใช้เวลานานแค่ไหนในการทำฮะ
ครับ อันนี้น่าจะประมาณหนึ่งวันเต็มๆฮะ
หนึ่งวันเต็มๆก็คือทิ้งรถไว้แล้วมีล้ออะไหล่ให้คุณผู้ชมใส่กลับบ้าน
ครับ ใช่ครับผม
ทำเท่าไหร่กี่บาท
อันนี้น่าจะอยู่ อันนี้นี่ค่าทำก็อยู่ประมาณสักพันเจ็ด
พันเจ็ดเหรอ
ครับผม
คุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวรายการเรสโชว์ของเราเนี่ยผมรอด่วนเลยได้ไหมให้ลูกน้องทำด่วนเลยนะ
ได้ ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวจัดหนัก
เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวดูการทำสักเล็กน้อยดูซิว่าออกมาเนี่ยมันจะเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวมานะ
ได้เลยครับ
Little supernovas in my head, little soft pauses in my den, little souvenirs and secrets shared, little off guard and unprepared. I was never good enough to find, I was never bad enough to mind. In the middle I will do my best. Take me in your arms and leave the rest. I will give
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะฮะเราเนรมิตมาแล้วนะครับนี่นี่คือทำมาละซ่อมมาละ
ครับ ครับ ทำมาแล้วฮะซ่อมเสร็จแล้วฮะ
เอ่อเหตุการณ์ที่ตกหลุมแบบนี้มันเกิดได้หลายอย่างนะฮะก็คือเอ่อขับเผลอ
ครับ ผู้หญิงสวยเกินไปเหล่เพลิน
ก็ เลไม่โดน นะฮะ
<laughs>
นี่อันนี้เรียบร้อยละทุกอย่าง exactly ทุกอย่างนะฮะ
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ครับผม
บาทเท่านั้น
ใช่ครับ
พี่โต้งฝากเบอร์นิดนึงครับ
ครับเอ่อเบอร์ที่ร้านนะฮะศูนย์แปดหนึ่งหกห้าหกห้าสามสามสามศูนย์สอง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 หกสี่สามสามร้านอยู่วงเวียนยี่สิบสองนะครับ
นะฮะคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อพี่โต้งได้ตลอดเวลาโทรวันทำการและเวลาทำการเท่านั้น
ครับ
นะฮะดูรายการเสร็จสองทุ่มครึ่งไม่ต้องโทร
ครับ
นะครับคุณผู้ชมรอวันรุ่งขึ้นอดใจนิดนึงคนจะนอนใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวภรรยาจะหาว่าเด็กที่ไหนโทรมาด้วยอันนี้ลำบากเลย
นั่น ครับโดนไปดอกแล้วครับ
โดนไปแล้วนะอย่าทำบ้านเขาแตกเอาวันนี้ขอบคุณมากพี่โต้ง
<laughs> ครับผมครับ